ได้ปะ อุ้ย
โอ้ย
รุ่นตกโก่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
บ่ได้บ่
สำนึกเอาจ้ะ
โอ้ย
ได้ดอกนึงได้ดอกนึง อุ้ย อึดอึดอึด อึดโอ้ย ได้สำนึกเลย
อือหือสุดยอด
ขายาวอีกแล้วตัวนี้
ปอโท
เป็นโซ่เลย
ขายังยาวเลยไหน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิว ชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
ได้ยินเสียงสาวลุงนี่คือบริเฮ็ดอย่างไรจ้ะพี่น้อง พามาขุดเห็ดทอดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
ดอกขาวมากพี่น้องจ้าโพนนี่ จากพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่บูดอกน้อยโพนเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
บ่เอาก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า พูนสุดโพนพุ่นเด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าพุ่น หลายขนาดเด้อจ้ะแต่ดอกน้อยเนาะจ้ะเนาะ
ต่อเลยสะลุงลองสักดอกสองดอกเออ ขึ้นอยู่บ่
ขาดแล้วโอ๊ยโอ๊ยกิน ถ้าขึ้นบ่ขึ้นเด้อ
อือหือสุดยอด
ขายาวอีกแล้วตัวนี้
ปอโท
เป็นโซ่เลยจ้ะพี่น้อง
ขายังยาวเลยไหน
เป็นศอกเลย
โหศอกหนึ่ง
โอ้ฮะ มาดิ
อือหือ
โดนเสียม
สุดความสามารถเราแค่ไหนเอาแค่นั้นเราไม่ต้องบืนสะลุง มันเอาไม่ได้จริงๆเนาะสะลุง
จ้า
ดินเหนียวมาก
เหนียวขนาดจะพี่น้อง ได้คำนี้แหละ
เนี่ย
ขุดจนหอบนะบ่ต้อง
จ้า
เปลี่ยนกันจ้ะพี่น้องผัวเมียเพิ่น
ช่วยกันเนาะ
จ้า ทำมาหากินช่วยกันจ้ะ
โอ้ย
ช่วยกันทำมาหากินผัวและเมียเพิ่น
เดี๋ยว
ถ่ายแล้วสวยมากเลยได้สมัยเอาสัมผัสนะบ่ต้อมดินแข็งขนาดจ้ะพี่น้อง ครั้งแรกสาวลุงคุด บ่ไหวแล้วดินแข็งสาวลุงว่ะดินถ้าฝนตกใส่แห้งเหนียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
ได้สำเนียง
จ้ะสำนี่ก็เอาจ้ะบ่ต้อมสวยแล
โอ้สำเนียง้
ว
สวยเลยนี่เนาะ
โอ้ยถ้าดอกใหญ่สิรุ่นใดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เต็มโพนเลยจ้ะพี่น้องถ้ารุ่นถ้าดอกใหญ่เนาะเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ขนาดดอกน้อยๆยังเห็นสรุสบลาบเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า อือหือ
โอ้ยลังกลอกก็อย่าดอกบ่ต้อมสำได้เอาสัมพันธ์ได้ อันเดียว
จะได้เลยเนาะ
อืมบ่โผล่กันยังจ้ะพี่น้อง โอ้ย
โอ้โหก็มี อืมเสียดายขนาดเลย
สาวลุงสิเอาไปอย่างบ่ต้อมพัดเนาะ
พัด
อยากคืออยากพัดที่จะพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยเนาะแซ่บจ้ะ
โอ้ ลึกมากหลัก
มันดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง บ่เอากับผัดบ่ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
เอาบ่ทันหมู แต่พูดถึงบ่ต้อมพูดถึงว่า ถ้าได้รุ่นนี้ประมาณขนาดนี้เนาะพอดีสวยบ่ต้อมมา
จ้ะ จ้ะ
คืบกว่าๆนี่ สวยแล้วนี่
อันนี้โพดขาวจั่วเลยเนาะบ่ต้อมตัวนี้เนาะ
ขาวจั๊วะเลย ขาวขาวพี่น้องเอ้ย สวยด้วย
จะพี่น้องสองดอกบ่ต้องมาถอนได้ตัวนี้ สาวลงก็สิถอน โอ้ยบ่ต้อมตัวสาวลงแล้ว
บ่ได้บ่
จ้ะ
โอ้นี่ก็บ่ได้
ได้ดอกนึงได้ดอกนึง อุ้ย อึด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  อึดโอ้ย ได้สำนีแล้วจ้ะพี่น้องสุดขาเสียดายขนาดตัวนี้
โอ
โอ้ยหลังกล็อกนึง
้ย
โอ้ยเสียดายของเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
เสียดายขนาดเลย
แต่เฮ็ดได้เนาะ แข็งจ้ะพี่น้องข้างล่างพันเหนียวเนาะข้างบนพันแข็ง โอ้นะซับโป๊ะโป๊ะอยู่ ได้ไหมนะ อือหือ แต่แข็งขนาดนี้ก็ยังออกได้อยู่เลยเนาะบ่ต้อมเห็ดก็ได้
เนี่ยคำนี้พี่น้อง
แล้วสมัยเอาสมัยเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ดีได้สำนี้ก็เอานะ
อืม นี่คำนี้เอง คำนี้ก็เอาเนาะ
สำนี้ก็เอา ถ้าจงไว้ได้ก็อยากจงเนาะบ่ต้อมเนาะ
อยากจงอยู่จะจงได้
ย้อนจงบ่ได้นี่แหละจ้ะพี่น้องถึงคดจ้ะเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
มึงดอกเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ทางก็ยังเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เอาสลุง
ได้ปะ อุ้ย
โอ้ย
รุ่นตกโก่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
อื ม
บ่ต้อมยาวแล้วไปตาได้บ่บ่ต้อม ได้สำได้เอาสัมพันธ์ได้เหนียวขนาดเนาะ
เหนียว
อันนี้ก็ถือว่าสุดความสามารถแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ยอมพี่น้องเอ้ยโหนี่
ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง เสียดายขนาดเนาะเห็ดกำลังออกพี่น้องจ้ะ แต่ดอกดอกใหญ่ๆโอ้ย
เนี่ยสำนี้เอง
ค่าขนาดเนาะบ่ต้อม
จ้า
เบิ่งเจอพี่น้องงามบ่งามขาวจั๊วะโพนนี้เนาะบ่ต้อม
สำนี้เองนะสนุก
จ้าสำใดก็เอาบ่ต้อม แกงกระแซ่บคือเก่าเนาะ
จ้า นี่ นี่ สวยอยู่ พอดีสวยเนาะ ดินแข็งจัดพี่น้องมันได้แค่นี้
เนาะยากขนาดเนาะ
ยากขนาด พี่น้องฟังเสียงเสียบของบอต้อมกันแล้วกัน
<laughs> แกงพอดีแซ่บเลยรุ่นเนี่ย
รากไม้ก็พอรากไม้ เห็นปะ
ทางป่าก่อนได้จ้ะพี่น้องบ่ไม่ทางป่าทางอะไรยังก็
ต้นไม้
คืออันต้นไม้เนาะเบิ่งจ้ะพี่น้องบ่ซันก็บ่ได้ซ้ำเนาะ
ดอกก็สวย ปอด ออกเป็นกระพวนเลย
พอสิได้แต่ละดอกเนาะ
อืม แต่แต่คำนี้เองดอกแข็ง <laughs> ดอกแข็งดินแข็ง พูดลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง
บังฮอตกล้องแล้วบ่ตามกัน
ขอโทษขออภัยพี่น้องโอ้ขาดออกมาหมดเลยสลุงเอ้ย
ขาดลงหมดเลย
ดินแข็งจัดเห็นไหมพอเราขุดนั่น
แข็งเนาะ โพนนี่งามขนาดแต่ว่าดินแข็งจ้ะพี่น้องเอาบ่ได้เนาะ
ดินแข็งมากเลย โอ้จะเอาออกไงเนาะบัดนี้ โอ้ยดูบะตอมบิดิ
แข็งปกเนาะ
นี่นะสงไว้ คาลาก
ได้สำได้เอาสำคัญนะบ่ต้อง
คาลากปาล์ม
ผู้บวิดบะ
ดันกวบอีกแล้วหักกันทีสะลุง
อืมฮักกะยาเถาะบ่ต้อม ถ่ายก็บ่ทันบ่ต้อมก็ได้ เบิ่งแข็งบ่แข็งจ้ะพี่น้องจนได้บี้เอาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จะได้บิเอา สำนี้ละสวย สวยแล้ว ขาดแล้วสะลุง
กะยา
ดอกสวยอยู่
จ้าสวยอยู่จ้ะ บางดอกก็ถ่ายบางดอกบ่ได้ถ่ายแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ยกทับออกมาเลยโอ้ขาดซ้ำ
ขาดซ้ำอ่ะ
นี่ดิ
ก็อย่าดอกนะ
อืมเสียดายดิ
เสียดายเนาะ
โอ้แต่ยาวอยู่
สำนี้ก็เอาแล้ว
อืมขาลากไม้ตกลงเว้ย
ลึก ได้สันใบเอาสมันแล้วจ้ะบ่ต้อม
ดูดิเนี่ยติดรากไม้
สิได้งามอยู่บ่ล่ะ โอ้ยขุดจนหอบเลยจ้ะพี่น้องโพนนี่ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า โอ้จะได้อยู่บ่เนาะ
จักได้สำใดเอาสัมพันธ์บ่ต้อมเอ้ย อันดีโอ้ยพี่น้องจ้ะ
โอ้ย
สวยมากเลย
สุดยอด
ไปตาไทยเยอะไปตัวนี้ก็ได้
อือสับเลยบ่
จัก เอา
โอ้ย
ก็อยากได้สำใดเอาสัมพันธ์นะ
สับแล้ว สับอีหลี โอ้ย
<laughs> ก็อยากดอกมาสรุปผลงานของเฮานี่จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาจ้า ดอกสวยเด้อจ้ะพี่น้องโทษแต่นั่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขาเอาบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าดินแข็งเกินจ้ะต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องอโพนี่จ้ะ จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้ะพี่น้องถ้าสาวรุ่งกับบ่าวต้อมทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า